สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศ ประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก พิษณุโลก หนองคาย อุดรธานีนะครับ ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองบริเวณเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครราชสีมา นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิ